หลวงปู่ครับ ที่บอกว่าดวงจิตนี่ไม่ดับสูญนะครับ
ทำไมเราเจ้า
แต่แบบนี้ดวงจิตก็ ถูกกำหนดมาแล้วนะหลวงปู่ว่าให้มีอยู่ เท่าไหร่เท่าไหร่
อะไร
หมายว่าดวงจิตที่ว่าไม่ดับสูญคือว่าจะเป็นดวงจิตเดิมหมายถึงว่าถ้า อย่างสังขาร เสียไปแบบนี้ ดวงจิตนั้นก็ยังเป็นดวงจิตอันเดิมอยู่
มันก็ต้องดวงจิตเหมือนเดิมมันจะเป็นดวงจิตใหม่ได้ไงเมื่อเรายังไม่ได้แก้ไขในกรรม เรายังตัดกรรมไม่ได้มันก็เรียกกรรมเก่าแล้วนะโยมรู้ไหมกรรมเก่าเป็นยังไง โยมไปสถานที่ใดเนี่ย นั่นที่คือที่โยมเคยไปนั่นเรียกสถานที่เก่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ได้มานี่คือของเก่าคือกรรมเก่าทั้งนั้น พูดง่ายๆสรุปง่ายๆว่ามีการเกิดเมื่อไหร่ ทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกทุกข์ที่เกิดขึ้นคืออะไรกรรมที่โยมทำไว้เนี่ยมันก็จะกลับมาให้ผลอีกเหมือนเดิม แสดงว่ามันเป็นวัฏฏะแสดงว่ายังไม่สามารถตัดได้ในกรรมนี้เข้าใจหรือเปล่าอันดวงจิตเหล่านี้มันก็คือดวงจิตเดิมๆจิตวิญญาณเดิมๆอารมณ์เดิมๆธรรมเดิมๆสัญชาตญาณเดิมๆในวิบากกรรมเดิมๆที่เราไม่สามารถ จะแก้ไขหรือ พ้นแรงต้านทานแห่งกรรมนี้ไปได้ที่จะพ้นแรงต้านทานแห่งกรรมเหล่านี้ในวิบากกรรมเหล่านี้ได้คืออะไรคือหาทางออกทางเดินที่ยึดเหนี่ยว คือมรรคก็ดีศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีเพื่อให้เห็นทาง เพื่อเห็นโทษ ไม่เรางั้นมันก็จะหลงเข้าใจหรือเปล่าคือกำลังหลงทางอยู่ที่เราเกิดมานี้ พอหลงทางแล้วพอ ตอนตายเนี่ยเราไม่รู้ทางออกโยมว่าพอจะต้องตายแล้วกลับมาเกิดอีก ใช่ทางเดิมหรือเปล่า
ทางเดิม
ทางเดิมทางช่องคลอด นะ ก็ต้องเกิดมาจุติอยู่ในครรภ์อีกนี่ทางเดิม นะ อันนี้เรียกทางเดิม อันนี้แล้วไอ้เรื่องกรรมเนี่ย นะที่โยมถามว่าจิตดวงเดิมหรือเปล่ามันก็ต้องดวงเดิมนี่แหละเพราะมันเป็นกรรมเก่า ถ้าเป็นจิตดวงใหม่ ก็อยู่ที่ว่าเรานั้นไปเกิดที่ใด ที่ที่ไปเกิดมันเป็นแค่สถานที่ใหม่ นะแต่กรรมที่เรายังไม่ได้ นะ ล้างมันลงไปเนี่ยมันเรียกว่ากรรมเก่าหรือเรียกกรรมใหม่เล่าได้ยังไง
กำกับ
ก็ยังเป็นกรรมเก่าอยู่แสดงว่าจิตดวงเดิมไหม
ดวงเดิม
เหมือนที่โยมเนี่ย ไม่เอาแล้วสถานที่นี้ไม่ค่อยชอบใจ ไม่ค่อยชอบนะ นะเพื่อนร่วมปฏิบัติด้วยกันไปหาที่ใหม่ นะแต่ถามว่ากรรมของมึงเองไม่ได้แก้ไข ใช่หรือเปล่า
ครับ
ยังมีจิตอา ริษยาอาฆาตพยาบาทชอบนินทาตาเรว่าร้ายคนอื่นไปสถานที่ใหม่ ก็ไปสร้างกรรมใหม่อีก เพราะจิตเดิมๆใช่หรือเปล่าที่ยังไม่ได้แก้
ใช่
มันแค่เปลี่ยนสถานที่อย่างเดียว นะ ดังนั้นแล้วนี่ แก้ที่ตัวที่จิตตัวเองนี่แหละ
ครับ
อย่าไปโทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ โทษที่ตัวเรา ดูกรรมของตัวเองแก้ที่จิตตัวเอง นิพพานสวรรค์นรก นะ อยู่ที่จิตตัวเดียวเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
เขาบอกว่าจิตเราดีอะไรก็ดีหมด จิตเราเสียอะไรก็เสียหมด นี่มันเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งจิตเราดีนะเขาถามว่าบริวารเราดีไหมบริวารเราก็ดี ถ้าบริวารไม่ดีถ้าจิตเราดี จิตเรานี่แหละมันจะไปคุ้ม นะไปช่วยรักษา ไม่ให้เกิดเพศภัยเกิดขึ้นได้ ระงับได้ช่วยได้ช่วยได้ ดังนั้นแล้วถ้าจิตเราเสียเนี่ยอะไรก็เสียไปหมด นะโชคลาภเงินทองสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาถึงบอกว่าถ้าจิตเราเสียเมื่อใดเราจะได้รับฟังข่าวที่ไม่ดี ฉะนั้นถ้าไม่จริงถ้าไม่เชื่อก็ลองดูนะ แล้วจะทำยังไงบางคนอยากทำให้จิตมันเสีย ทำยังไง บางคนทำจิตดีทำง่ายแต่บางคนก็ทำให้จิตมันเสียนี่ทำยังไง อยากทำให้จิตมันเสียทำยังไง นะ ทำไงจะทำให้จิตเสีย ทำจิตให้ดีนี่ดูแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าทำยังไง ใช่หรือเปล่า
ครับ
เช่นว่าภาวนาแผ่เมตตาอธิษฐานบุญระลึกถึงบุญ พูดจาดีคิดดีอันนี้ก็บอกว่าทำให้จิตดีเอาลองทำจิตให้เสียบ้างเอา ทำยังไง ไม่รู้หรือว่าทำไม่ได้ หรือว่ามันเสียอยู่แล้ว ฮะ ทำยังไงทำให้จิตเสีย
คิดไม่ดี
มึงต้องคิดไม่ดี คิดว่าไอ้นั่นไม่ดีคิดว่าไอ้นี่ไม่ดี นี่เรียกว่าทำให้จิตเราเสีย เพราะมันตรงข้ามถ้าทำให้จิตดีต้องคิดดีใช่หรือเปล่า
ใช่
คิดดีพูดดีกระทำดีงั้นถ้าทำให้จิตมันเสียตรงข้ามต้องคิดไม่ดีก่อน เอากระทำการกระทำทางมโนกรรมของวิญญาณเนี่ย มันจะไปทำให้วาจาก็ดีทำการกระทำก็ดีเนี่ย เสียไปด้วย ดังนั้นลองดูแต่ถ้าโยมมีสติ ถือไฟ แต่โยมมีสติ นะโยมจะรู้ได้ว่าไฟจะให้โทษอย่างไรตอนไหน นั้นเมื่อโยมคิดไม่ดีแต่อย่าลืมว่าการคิดไม่ดีของโยม นะ โยมมีสติ โยมเห็นการดับของอารมณ์ ไอ้ที่มันดับได้เพราะอะไรของอารมณ์มันมีความละอายเข้าไป นี่เราจะคิดไม่ดีทำไม มันจะเกิดต่อต้านกันแล้ว อย่างนี้ เพราะว่าคนที่มันไม่มีในจิต ในความชั่วในสันดาน มันจะมีความละอายในตัวเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่คนที่เขาคิดที่ไม่มีความละอายเนี่ยมีความชั่วในเป็นสันดานอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไม่มีความละอายคือเขาไม่สนไม่คิดว่าในสิ่งที่เขาคิดหรือจะกระทำเหล่านั้นเป็นความผิดนั่นเอง นี่แตกต่างกันตรงนี้ นะเขาจึงบอกคนดีทำความชั่วยากความคนชั่วทำความดียากมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ แต่ถ้าเรายังมีชั่วมีดีอยู่เป็นของธรรมดา ธรรมดาไหมจ๊ะ
ธรรมดา
แล้วเรายังมีวิบากกรรม วิบากกรรมทั้งนี้แหละที่จะทำให้เราไปทำความชั่วทำความดีวิบากกรรมในทางความดีมันก็หนุนเราไปทำความดีวิบากกรรมในทางความชั่วมันก็ทำหนุนให้เราไปทำความชั่ว นี่มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นเราจะทำอย่างไร นะเราต้องหมั่นทำความดีให้มากกว่าความชั่วเพราะกำลังแห่งความดีนี้เมื่อมันมีแล้วเนี่ย ไอ้ความชั่วนี่มันก็จะอ่อนกำลังเองเข้าใจหรือเปล่า
ครับ
อันการใครจะเกลียดใครจะอะไรใครไม่ต้องมาสาปแช่ง เพราะว่าใครทำกรรมชั่วอะไรไว้นั่นก็เป็นวิบากกรรมนะ ยังไงก็ได้รับผลวิบากอยู่แล้ว อย่าไปซ้ำเติมเพราะว่ากรรมมันจะกลับมาหาเรา เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีใครอยากจะทำกรรมชั่วเลยถ้าเขารู้โทษแห่งกรรมชั่วนั้น นะถ้าเราไปซ้ำเติมเขาสักวันหนึ่งเมื่อเราได้เจอเราก็จะเข้าใจ ในอารมณ์ของจิตเขาแล้วว่าเขาทำลงไปทำไม อย่างนี้ นะ ดังนั้นถ้าคนดีจริงต้องให้อภัยและเมตตา แต่มันบอกว่าถ้าย้อนกลับมาว่าถ้ามันเจอกับตัวเองจะทำยังไง ก็ให้คิดเสียว่าเราเคยไปล่วง เกินไปล่วงละเมิดมา ถือว่าชดใช้กันไปแต่เมตตาก็เกิดอภัยก็เกิดเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
ครับ
แต่สิ่งเหล่านี้มันต้องมีภูมิธรรมที่รองรับถ้าไม่มีภูมิธรรมรองรับไม่เคยเจริญศีลไม่เจริญภาวนาไม่เคยเจริญปัญญาไม่เคยเมตตา สายเมตตาเนี่ยทำได้หรือเปล่า
ไม่ได้
ทำไม่ได้ที่ทำได้คือ
ครับ
นะ ก็อาฆาตพยาบาทจองกันไม่จบสิ้นจนถึงชีวิตต้องตายกันไปอยู่ข้างหนึ่งว่ามึงมีมึงไม่มีกูในโลกนี้นั่นเอง เข้าใจหรือเปล่า
ครับ
ที่มันเป็นอย่างนั้นไอ้พวกยักษ์นอกศาสนามันจะคิดกันอย่างนี้ นั้นคนที่เขามีศาสนาแล้ว นะ ก็ขอให้ละความคิดเหล่านี้เถิด เพราะถ้าไม่ละความคิดเหล่านี้นะ ความเดือดร้อนใจทั้งหลายในกายเนี่ยมันก็จะบังเกิดขึ้นหาความสงบไม่ได้นั่นเอง ถ้าถามว่าการมีมิตรกับศัตรูเราควรจะเลือกมีอะไร ดีกว่า
มีมิตรอยู่
ฮะ
มิตรครับ